สวัสดีครับมื้อนี้หมกสมองครับตื่นเช้ามาได้สมองมาเมื่อวานเนี่ยครับหลังจากไปหาซื้อเนื้อมาก้อยแล้วก็ได้ดักแด้เอาความครับพี่น้องดักแด้ตัวใหญ่ได้เขาเจ้าของก็สาวไม่ออกสาวไม่ใหม่ๆเลยบาดนี้มันสิบ่เป็นตัวเหี่ยวตัวดักแด้สาวไม่ใหม่มันมีตัวสมิก้อยไปครับใหญ่กว่าตอครับแล้วก็ เสียมาขัวครับมาต้มซะก่อนพี่น้อง ต้ม ต้มใส่หอมนี่แหละครับ ต้มใส่หอม ครัวแล้วครับแต่ว่าหันครัวหันครัวแบบแล้วคนนี่ครัวว่าเป็นนี่มันสิมันสิบ่แซ่บได้อันนี้เฮาต้ม เฮาต้มดีๆเฮาต้มใส่อัน ใบมะกรูด หอมแขก หอมแขกแน่ตะไคร้แน่ซอยใส่ครับใส่น้ำปลาครับผมครับเดี๋ยวจะมากินพร้อมกันกับหมกสมองเดี๋ยวไปเบิ่งหมกสมองกำลังหมกอยู่ครับ พี่น้อง ไปดูหมกสมองกันเลยเห็นไหมครับ ปิ้งกับนี่เลยสมองครับหมกกับนี่เลยครับเอา เดี๋ยวจังมา เบิ่งพี่น้อง แม่นแล้วครับพุ่นนะ หมกสมอง หัว
รักแท้
ลาบ สมพักมาพี่น้อง มาพี่น้องบาดนี่หมกสมอง ครับซื้อมาว่านี่แหละโอ้หอมบักยังคักเลยพี่น้องก่อนอื่นก็สวัสดีที่ได้ไปยังแล้วครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผู้อยู่ทางไกลทางไกลมาเด้อครับ พูดนะครับ หมกสมองวัว ครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ ดักแด้เอา กินครับนี่แนวเสียบโอ้มันยังว่ากัดเข้าไปเนี่ย
อืมพอดีบ่
พอดีบ่ที่มึงดู ป้าจังหวะนี่ เป็นไง พอดีบ่
แซ่บจ้ะ
อืม กินไม่บ่ผิดหวังเชียว
ส้มผักบัว
อันนี้ดอกงัวครับ ปล่อยดอกว่านเนี่ย ส้มผัก พี่น้อง อืม กินดักแด้ที่กินฮอดแม่พี่น้องเอ้ยอยากให้ผู้เฒ่าบ้านเฮาได้กิน
ต่อสมัยเก่าเนาะ
อืม เรื่องความเด้ตะกี้ ยากุนเราเลี้ยงเด้
เลี้ยงม่อนเลี้ยงไหม
อืม ผมทิ้งไว้ใส่เถอะ มึงด้วยครับพี่น้อง มึงอายครับ หอยมาหอยมึงอายมันด้วยครับ จับเนาะ จิ้มเลยก็บ่ผิดยังที่ปาก อืม
หล่นปากหล่นข้าง
แซ่บพี่น้องแซ่บ มันมันเนาะ เป็นการเพชรสุภาพกันเนี่ย
ถ้ามันสดมันก็แซ่บ
มันไม่เนาะ
อืมมันบ่สดมันก็มีกลิ่น
พี่น้องนี่เขาสาวมาใหม่ๆเลย ดูคุณนะครับ ขาวหอม สงสัยเขาเอามาจาก อะไรวะโครงการของพระราชโครงการของกันพระราชินีไหมครับ กลุ่มขายที่สวนจิตรลดาที่ประเทศ ผักไม้มัดมีไหม
แค่เพิ่นมักแม่นอันนี้
มีหมดอะอยู่คน
มันมีโรงขาย
ครับ
นอกจากร้านที่เราไปซื้อเนี่ยตอนเช้า
มันชั่วนะ
ปลาข่า
มันปลาไข่นะ อันนี้ว่ารู้เรื่องว่ารู้เรื่องกับเขาน่ะ
อืมบ่ได้มา
ผมบอกได้เลยว่าหมกสมองเนี่ย แต่คนที่บ่เป็นบ่แซ่บนะครับ เครื่องบ่ถึงอ่ะ นี่เครื่องถึงแซ่บเข้าไปยัง จำเข้าไปคำใดทั้งมันทั้งหอมพี่น้อง หอมสองอ่ะ
หัวใหญ่เนาะ
อืม
แต่ว่าหัวใหญ่เลย
แปดสิบบาท มันจะแน่แซ่บพี่น้องอาหารบ้านเฮา
เจ้าอยู่นี่หาสิบบาทแล้วไปขายพุ่น
ผมจะบอกพี่น้องให้ ไอ้พวกทอดมาขายน้ำรถทั้งขังอย่าไปซื้อกินนะครับจังว่าจังมือ เสือทอดน้ำมันเข้าไปอมอยู่นั่นบัดเนี่ย
ขวดแล้วขวดอีก
ดักแด้มันต้องต้มดีๆใส่เครื่องด้วยครับให้เครื่องซึมเข้าไป พวกรสชาติรสดีรสหยังซึมเข้าไปมันก็แซ่บ เขาคือมันเสียเขาไปกล้วยไปมันแซ่บเข้าไป ให้เอากล้วยตัวพี่น้อง จุ่มให้เขาเครื่องทุกคน โอ้ยเนาะ เป็นแต่ตายแต่นายพี่น้องบ้านผมเต็มนก
ทีหลังมันไม่กินอาหาร
ไล่แล้วก็ไล่ว่าจักสิไล่ในตวนสัตว์
มันก็หาอยากหากินเพื่อเฮา
อืม เข้ากันล่องซ่องพี่น้องเอ้ย เจ้าเอาตัวตอนทิมมาบ่ ทิมแล้ว
สองอย่าง
บ่ไปปิ้ง
นั่นเด็ก
หายครับพี่น้องคุณลูกพี่น้อง
สองคนก็บ่เบิด
ตัวขาแม่นะ งัวใหญ่พี่น้อง
หอมเลยไง
ได้ยินเสียงเครื่องบินบ่ บ้านผมมันอยู่ใกล้สนามบินเด้ นะบ้านยินดี อืม แซ่บ สมผักอันนี้น้องไส้ให้ แซ่บแอดเอ้ยสมผักก็ได้ อายกินครับยามใดอายก็แซ่บ อืม
คันพอดีแบบบ่ใส่ส้มบ่ได้ใส่น้ำตาลส้มหลาย
เฮ้ยมันบ่ได้ใส่หยังดอก
หาร้านกิน
มันขายมือต่อมือเนาะ
หาร้านกินจนว่าฉุนดังเลย
โอ้ยยังสิกินบ่ได้แล้วอันนี้บ้านเฮาเด้อนะคันแบบบ้านเฮาเด้อเด้อ
อยู่ตลาดกินแห้งกินน้ำส้ม
แม่มันเฮ็ดดีแม่นี่เพิ่นแต่กี้เพิ่น ขายของขาย คัน แซ่บแอด อืม พี่น้อง แซ่บเขาเอ้ย บ่กล้าให้มันกิน
อืม ผมกำลังอยู่ตัว แล้วบ่ให้มันก็บ่กวนเจ้าเดะล่ะเห็นบ่
แซ่บ
คันให้ก็ยังขอยังกวน
โอ้ มันมันดักแด้ไหมมันแซ่บพี่น้อง อืม ถ้าเจ้าสาวอัน ยายไหม ออกบัดนี้ต้มน้ำร้อนอยู่กาเนาะผมเป็นเด็กน้อยผมไปนั่งเบิ่งอัน
แซลมอนนึ่งค่ะ
หันยายเพิ่นน่ะเฮ็ดแม่ตู้เฒ่าผมเฮ็ด กับพวก น้องแม่เพิ่นเขาเจ้าสายสาวไหมกับย่าย่าจันเพ็งเนาะ ไปนั่งถ้ากินอันนี้แหละครับพี่น้องนักแด้ <laughs> ไปนั่งถ้ากินอันนี้แหละเขาเจ้าออกจากเครื่องกระด้ง
ต้มใส่หม้อนึ่งเลยจิ้ว
อืม อยู่อยู่ บ้านเขาเฮ็ดอันนี้เลย โอ้แซ่บ ย่าจันเพ็งแล้ว ตุ่มน่าเฮ็ดดี เป็นน้อยไปนั่งตะขอกิน <coughs> เวลามันออกจากเพิ่นสิสาวเบิดแล้ว พี่น้อง มันสุกสุกแต่เพิ่นสาวเบิดละมันอยู่ในหม้อ อืม คลิปนี้เขาฝากไว้ให้หมดแล้วเนาะ
จ้า
ไปแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ
ไป เป็นครับ โอ้แซ่บ